ผมต้องยกกล้องขยับไปหานะครับ สวัสดีครับคือว่าผมชื่อปังนะผมกับปังเตอร์แล้วก็มีปุ๋ย ตอนนี้ครับผมได้อยู่ที่สวนสาธารณะเดินเดินเดินมาสะดุ้งเพราะเจอเจ้านั่น หันไปกล้องไปทางนู้นดิ ก็คืออันนี้เป็นเต่านานะครับ ที่มันอยู่ในน้ำนะครับ กำลังจะเริ่มตั้งกล้อง ถ่ายนะครับ ก็ตอนนี้ก็ตั้งกล้องก็ได้เสร็จแล้วนะครับ ก็คือ ผมจะทำให้มันแบบ ลงคลองนะครับ งั้นเดี๋ยว ผมจะตั้งกล้องไว้เลย แล้วเดี๋ยวผมจะออกห่าง แป๊บนึงครับ ผมต้องยกกล้องขยับไปหานะครับ จะเดินเป็นทางไหนดีทางซ้ายหรือทางขวาหรือตรงไปให้ชนกล้องไหนดีนะ ไปทางขวาดีกว่าไปเร็ว ไอ้จะมาถ่ายจะได้ไหม ไปก็จัดการเลย มันมันก็กำลังหย่อนกระดองนิ่งๆนะครับ เอาไว้จะทำเสียงที่ดึงเนี่ยครับผมปกติ ไม่ค่อยชอบพูดเสียงปกติเลยนะ เง งั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพในกล้องนะครับ อย่างนั้นอันก็ดูไปก่อนนะครับ เอ้ยไปดีกว่า หมดแล้ว จับถ่ายได้ไหม อะไรนี้อะไรเนี่ยอะไรวะไปดีกว่า ไม่อยู่แล้ว กล้องอย่าตามมันได้ไหม โอ้ยกล้องจะตามฉันทำไมเนี่ย ก็เดินไปเดินไป ไม่สนใจเลย อืมเฮ้ย จะมาถ่ายอะไรแค่นี้อ่ะ อืมอะไรแบบเนี้ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายเจอกันอย่าลืมกดไลค์
แชร์
กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเรานะ บ๊ายบายเจอกัน